โอเคผมสวัสดีครับผมพบกับผม Gazelle Channel วันนี้ก็มากับ SurrounDead อี พี ที่สิบแปดหรือเปล่าวันนี้วันที่เรามาเอาชีวิตรอดวันที่สิบเจ็ดแล้ว ก็มากันเลยล่ะเอาไว้ save ไว้ก่อนโอเค โอเคปิด โอเคปิด power ปิดไว้ก่อน เก็บมาด้วย เก็บมา โอเค เก็บมาโอเคเต็มกระเป๋าแล้วทีนี้กู เก็บมาโอเคเราจะย้ายเราจะไปต่อต่อ เราจะไปหาของกัน ต่อจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหมที่เราเคลียร์ไปเสร็จแล้วแล้วเราก็ต้องไปหาอ่านี่ไงเดี๋ยวนะ map อยู่ไหนวะเนี่ยมันจะมีหนึ่งสองอะ space คอนละคอยรูทอะไรสักอย่างเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เราต้องหาก่อนเว้ย ผมคิดว่าน่าจะมาอยู่ในบ้านนะมันบ้านมันนั่นเกิน โอ้ย แล้วจะอยู่ไอ ชั้นสูงๆอ่ะคุณ แล้วมาอยู่ ชั้นดาดฟ้าแน่นอน อ่าไม่ใช่ที่นี่ ไม่ที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวหิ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 วเรากินข้าวก่อนนะ โอเคเรากินข้าวแล้ว What นี่ไงชั้นสองโอเคเราไปดู ไม่มีอะไร ที่เลี้ยงเด็กเด็กตาย โอ้ไม่นะเศร้า โอเคชั้นนี้ไม่มี special นะ หลังนี้หรือเปล่า โอ้โห จะไปหาจากที่ไหนไปเอารถอีกด้วยนั้นเราเราลืมเอารถมา นี่มันร้านนี้มันคุ้นๆร้านนี้ที่เราชอบใช้ ในการตีบอส โอ้ว้าวตีบอสเราจะวางงี้เลยล่ะ โอเคกินไป โอเค drop ไปมึง ไม่คุ้มเสียเลยเดี๋ยวนะ เรามีอยู่แล้วโอเค รถนี้อยากขี่มากเลยรถ รถเก๋ง โอ้โห ใครมันอยู่ในรถบนรถ บนรถบนรถบนรถออกมา เฮ้ย วันนี้ ตีได้ด้วยตีได้ด้วยตีได้ด้วยเหรอ อยู่ในรถก็ยังจะห้าวเป้งอีกเหรอติดอยู่ในรถ กัน แล้วมันรถเราหรือเปล่าโอ้ย แม่นอีกแล้วนี่เปิดได้แล้วโอ้โหได้พันเก้า ขอเลย ปลดล็อกได้อ่ะคุณ ผมจะรีดหมู่บ้าน รีดเมืองนี้ให้หมด red dot small ไม่เอา ไม่ได้ใช้มันผมผมยกยกไอ้นั้นไม่เป็นยก dot ไม่เป็น ยิงเพียวๆเลยโอ้โห แล้วบ้านบันไดลอยได้น่าจะเป็นเสียบเสียบกับข้างฝา ล็อกเกอร์ที่ของดีที่สุด สิบแปดสล็อตสิบแปดสล็อต โอเค เมื่อกี้ถืออะไรอยู่ โอ้ยโดนไฟตัวเองคอก มันต้องไปหากล่องนั้นดีๆมันไปไหนวะ ไม่ใช่นี่มันเม็ดคิด หายแล้วของเต็ม เฮ้ยชั้นใต้ดิน เฮ้ยมี ธนาคารเหรอเนี่ย นี่ไงโอ้โห ของนี้เอาหมดหรือเปล่า เกาะ ชั้นยอด เจาะเกาะนี่ชั้นยอดของจริงเกาะชั้นยอด ถ้าเราเอาไปใส่เข้าไปได้ละอ่า โอเค นี่แหละนี่ไงของไฮสูง โอเคแล้วได้ไปกันต่อโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวหมดหรือยังเนี่ย โอ้ นี่ไงกล่อง AirDrop คุณภาพสูง หมดอีกไหมเนี่ยโอ้โหอะไรนี่ ไม่มีด้วย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้โอเคของเต็มอันนี้เอาไว้ เอาไว้ใส่กล่องกล่องพิเศษโอเคไปคุณทุกคน ได้เวลาออกจากเมืองนี้แล้วครับเพราะว่าเมืองนี้หมดแล้วเราจะ ไปเอารถแล้วก็ไปกันต่อ ใครมันมาเดินด้อมๆมองๆแถวนี้ ทำให้เธอจำเช้าเอาเอาเออเออ ไม่ทำให้เธอยังคิดถึงเธอเสมอ รีไลโซ ไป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 เดี๋ยวนะไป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  รถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหน มันหักอกเอา มันวิ่งมาเว้ย มันไม่ท้อแท้กับเราโอเคเลี้ยวไปทางซ้าย โอเคเลี้ยวไปทางขวา เปิดพัดลมเปิดพัดลม รถเราควัน มันไม่ใช่หรือใช่วะน่ะรถเราหรือเปล่า เธอในชินนิดเธอคิดถึงเธอ รถอยู่ไหนโอเครถข้างหน้านั่นแหละ นั่นแหละรถเรา Where are you girl เธอเธอ What เอารถไม่ได้อยู่นี่เหรอ เฮ้ยระวังผิดหรือเปล่า กอปจิ๊บรถจิ๊บกอปอยู่แถวนี้นี่ โอ้เราจำไม่ผิดเราจอดอยู่ตรงนี้บนบนเนินนี้ นั่นไงโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยรถจี๊ปเราจะพังละ ขับไม่ดีเองอะ โอเค ไอ้นี่ออก นี่ออกโอเคเราจะไปเมืองใหญ่เมืองนี้นะ โอเคเราจะไปเมืองใหญ่ แล้วก็ขับรถระวังระวังด้วยนะครับ รถมีคันเดียวในโลกนะตอนนี้ โอ้ยชนไม่ได้ชนไม่ได้ชนไม่ได้ลืมลืมลืม โอเค โอเคซ่อมได้ไหมซ่อมไม่ได้ชิบหายแล้วรถ อ่าจริงๆคือชนไม่ได้ใช่ไหมโหคุณก็ไม่บอกผม อ่านี่โอเค เราจะเข้าไป โอเคชิบหายละ ชิบหายละโอเค นั่นนั่นทางเข้า โอเคชิบหายแล้วเราไม่มีที่ปีนเอาปีนกล่องก็ได้ปีนกล่องก็ได้ ไม่มี no ไม่มี no เยอะโคตรเยอะเลย เราจะขึ้นไม้ก่อนนะ โอ้โหเยอะ เยอะเกิน แล้วมันมาหาเราได้ไง โอเคเราจะหาที่อยู่ ไม่ใช่ขึ้นเคนมันน่าจะขึ้นได้นะ รถเราไม่ไหม้ไหมน่ะทำไมไฟมันขึ้นไหม้กันวะ โอ้โห โอ้ย เอาละเอาอีกแก เอาอีกแกรู้ดีแก เฮ้ยแม่นนะดิ สิบหกนัดเอ่ออ๋อ เอ็ม พี ไฟว์ โอเคก็ว่าอยู่ทำไมมันใส่ได้แล้ว ก็ไอ้ ไอ้แม็กใหญ่เราไปไหน แม็กใหญ่เราไปไหนนะเอาโหลดไปแล้วหายไปเลยเหรอตกเหรอ กูว่าแล้ว ดีนะไหวตัวทัน เออเดี๋ยวนะปืนอะไรเนี่ย เฮ้ย วิกตอเรียส เออเราได้ปืนที่จะใช้ใหม่แล้ว โอเคเราได้ปืนที่จะใช้ใหม่แล้วคนวิกตอเรียมันใส่สี่เก้าได้สี่ห้าได้ โอเควิกตอเรียใส่สี่เก้าได้เอ้า เข้ามานี่ โอเค เราจะค่อยๆเคลียร์นะผู้คนไม่ว่านะเราจะโดนลุมถึงเว้ย โอเคเลยแหละออกไปดิ โอ้ยแรงนะ ไม่ไม่ตายได้ไงเนี่ยเพื่อนนะ พวกนี้มันรู้ดีจ้ะ ผมว่าแปลกๆไว้เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอีก มึงเอาเอาระเบิดไปกินซะให้มันจบๆไป ให้มันระเบิดไป โอเคเราจะหา ไม่ตาย ไอ้นี้มันรู้ดี เอ้ย เอาดิ เอาดิรู้ดีอ่ะ จะรู้ดีกว่าเราไปได้ไงวะ โหกว่าจะเคลียร์หมด พวกนี้แม่งกองกันเนียนาดเลย เงินสี่บาท อย่าให้มันมา เฮ้ยพลิกล็อกสองอัน โคตรดี โอเค โอเคเลยล่ะ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ เอ่อ แบตคา คาแบตเตอรี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน คาแบตเตอรี่ เอ่อ คาแบตเตอรี่ เดี๋ยวนะ คุณใส่อะไรบ้างเนี่ย โอเค ใส่นี้มา อ่ะฮะ อ่ะ โอ้ดีนะกูไม่ได้กดออก แต่คาแบตเตอรี่ นี่ใส่อะไร นี่ใส่อะไร เกาะนี่มัน โอเค เอา drop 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 ไป drop ไป ไม่สำคัญเท่าไหร่ เกาะ เกาะยังหาใหม่เยอะแยะ ไว้ใครไป ไม่สำคัญนะ แรกๆนี่ โอ้โห กว่าจะหาได้เกาะ โอเค เราต้อง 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 ปูนซีเมนต์ โอเค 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 นี่เลยของรักของดีของชอบ ถ้าคุณไม่มีเขาคุณจะผ่านไปได้ไง อืม โอเค ใส่ไว้ พี เอ็ม ห้า พี เอ็ม ห้า ติ้น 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 ใส่ไป โอเค โอ้ย วิกตอรี่ นี่เอา เต็นเอามาใส่ไว้ เราเผื่อได้ไปปีนเปินไป ห้าสิบ ดูดาวก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราจะไปทางไหนต่อ โอ้ย กระสุนก็ ไม่แม่นเลยวะ คนยิงอะไรวะ ไม่เบิ้ลเว้ยเฮ้ย เมาส์เริ่ม หมดอายุการใช้งานแล้วเมาส์ โอเค โอ้ย ชิบหาย ตกใจ ตกใจ โอ้ย ชิบหายแล้ว รถคันนี้มัน หมดอายุการใช้งาน พี่หน่อยดีเพื่อน เออ ชี้หน่อย วันนี้เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้า ก็กลัวไปเองอะดิ เอ้า ก็กลัวไปเองอะดิ โอไปเองกันดิ อ่า repair ได้ไหมผมต้องการเอาไป repair รถรถรถ เอ้ยชิบหาย repair รถกูไม่มี เอาต้องไปหาซื้อเขา ไม่ตายด้วย เฮ้ยเดี๋ยวดีนั้นผมมาลองก่อนไม่งั้นเราคุณจะได้ ขึ้นไม่ได้จริงๆเหรอ อืมดีนะลองก่อนไม่งั้น เสียหายเลย ยิงไปทั่วเลยเว้ยดี แล้วเรือใหญ่กองทัพใหญ่ขนาดนี้ ไอ้เด้งกรุง เอาไป แล้วจะทำยังไงต่อเดี๋ยวดูก่อนนะกี่โมงแล้วทำไมมันมืดไปยัง โอ้โหเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวโอเคนอนตรงนี้ก็ได้นะจริง นี่แล้วก็ กองไฟมานี่ นอนแบบพอเพียงนะทุกคน นอนแบบพอเพียงนะทุกคน เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก แต่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็อัพครับครับครับอย่างเดียวเลย ใช้มั่วแล้วไม่ แล้วก็หานั้นว่าไม่พอ ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง อ่ะหมดแล้วก็ทิ้งไป หมดแล้วก็ทิ้ง พี่แล้วนอนละ นอนเลยนอนหลับฝันดีโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะเป็นเรื่องก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมว่าจะเป็นยังไงต่อกับ อ่าท่าเรือยักษ์ท่านี้นะครับผมโอ้โหน่าจะมาเดือดจัดๆเลยตอนเนี้ย โอเคแล้วเรามาจะถ่ายเก็บรูปก่อนโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
Yes.